เธอคือซูเปอร์สตาร์ส่องแสงบนท้องนภา She's a superstar โดดเด่นในดวงดารา
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ บีทีวีพาเที่ยวครับ วันนี้นะครับพัตเตอร์อยู่ที่ไทธานีนะครับ Thai Art and Culture Village นะครับหรือหมู่บ้านวัฒนธรรมศิลปะพัทยานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี และการแสดงที่รวบรวม 4 ภาค เอาไว้ในที่นี่นะครับ โดยท่านไม่ต้องไปเที่ยวไกลเลยในพัทยาเรามีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งนี้ได้ตั้งขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เที่ยวอยู่ใกล้ๆในพัทยาเรานะครับ เส้นทางที่มาอยู่ทางสวนนงนุชนะครับ ถ้าท่านมาสวนนงนุชท่านก็จะเจอหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ก่อนถึงสวนนงนุชนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกันครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างตามมาเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพัดจะพาเที่ยวคนเดียวไม่ได้พัดต้องมี PR ที่เพื่อจะให้ข้อมูลในการท่องเที่ยวกับเรานะครับสวัสดีครับคุณไมค์
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณไมค์แนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชมได้รู้จักก่อนนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อทพัฒน์ขอเตชะนะคะก็ตอนนี้ก็เป็น PR ประชาสัมพันธ์และการตลาดอยู่ที่นี่ค่ะที่ไทธานีหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะอยู่ที่พัทยานี่เองค่ะ
พูดถึงหมู่บ้านวัฒนธรรมและศิลปะแน่นอนว่าจะต้องรวบรวมประเพณีวัฒนธรรมศิลปะทั้ง4ภาคเลยเห็นบอกว่ามี4ภาคด้วยกันที่นี่
แน่นอน
มีภาคอะไรบ้างครับคุณไมค์
ก็เรียกได้ว่ารวบรวมเอาทั้งประเทศไทยนะคะยกมาไว้ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีของเรานี่เองก็จะมีทั้งเหนืออีสานกลางแล้วก็ใต้ค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมที่นี่จะต้องซื้อบัตรเข้าชมไหมครับ
ใช่ค่ะก็ต้องซื้อบัตรเข้าชมนะคะแต่ว่าเดือนนี้พิเศษมากๆเลยนะคะก็เราได้ทำการเปิดแล้วก็เปิดใหม่อะค่ะก็ทำให้ทางเราเนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเยี่ยมชมสถานที่ของเราเนี่ยฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ค่ะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
สิ้นเดือนนี้นะครับก็เดือนกันยายน
ใช่แล้ว
ใครที่ดูรายการอยู่เดือนกันยายนนะครับต้องรีบมาหน่อย จะได้เข้ามาชมบรรยากาศภายในได้ฟรีด้วยที่นี่เห็นว่าไม่ธรรมดาอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่อยากจะแต่งกายแบบคุณไมค์อยากแต่งกายเข้ากับภาคทั้ง 4ภาคที่กล่าวมาสามารถมาเปลี่ยนชุด
อ่า ค่ะ ได้เลย
ให้เข้ากับบรรยากาศได้ด้วย
แน่นอนค่ะ
มีเสียค่าใช้จ่ายหรือใส่ชุดได้กี่ชั่วโมงหรือยังไงครับช่วยบอกรายละเอียดนิดนึง
ก็ที่นี่นะคะเราก็จะมีบริการเช่าชุดไทยก็ทุกภาคเลยประจำสี่ภาคก็ไม่จะเป็นเหนือ อีสานกลางแล้วก็ใต้นะคะก็จะอยู่ในที่ราคา 450 บาทต่อท่านไม่จำกัดเวลาค่ะ
ก็สามารถมาสอบถามรายละเอียดที่เจ้าหน้าที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะพัดอยากจะใส่ชุดให้เข้ากับบรรยากาศเดี๋ยวพัดขอตัวไปดูชุดหน่อยว่าอยากจะใส่ชุดภาคไหนดีแล้วออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณไมค์พาไปแต่งตัวนิดนึงโอเคเราเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ
อ่า
โอ้เอาละครับ แล้วเราก็แต่งตัวตามภาคที่เราสนใจเราชอบได้เรียบร้อยแล้วอย่างชุดพัดเนี่ยเห็นพี่เขาบอกว่าเป็นชุดไทยใหญ่เอ๊ะแล้วอย่างคุณไมค์นี่เป็นชุดอะไรครับ
ใช่ค่ะ เป็นชุดพื้นเมืองของแม่หญิงค่ะ
แสดงว่าเราใส่ชุดคู่กันภาคเดียวกันเลยเป็นภาคเหนือครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจย้ำอีกทีหนึ่งถ้าอยากเปลี่ยนชุดแบบเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องมาที่นี่เลยสตูดิโอ
ใช่แล้วเป็นสตูดิโอสำหรับให้นักท่องเที่ยวนะคะในการเช่าชุดนะคะก็จะมีทั้งพรีเวดดิ้งด้วยนะคะแล้วก็เป็นชุดพื้นเมืองแต่ละภูมิภาคให้นักท่องเที่ยวได้เช่ากันค่ะที่นี่เลยก็สามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของต่างๆในบริเวณรอบนี้เห็นว่ามีร้านขายของด้วยเดี๋ยวเราให้คุณไมค์นะคะพาไปชมร้านขายของที่นี่กันดีกว่า
ได้เลยค่ะมีเยอะมากมายเลยไปกันเลยค่ะ
คุณไมค์ครับในส่วนของโซนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นร้านค้าของไทยธานีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ซึ่งใครที่อยากจะมาซื้อของที่ระลึกก็ต้องมาที่โซนนี้
ใช่ค่ะ
นี่มีแม่ค้าคนสวยนะครับรอต้อนรับสวัสดีครับรอต้อนรับลูกค้าอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ
เชิญข้างใน
ขายอะไรบ้างครับไหนอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็จะขาย จำพวกเป็นสร้อย แล้วก็สร้อยข้อมือสร้อยข้อเท้า เป็นกระเป๋า จากผักตบชวาค่ะ
ของที่ระลึกจะเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติมากเลยทีเดียวครับก็มีเครื่องประดับตกแต่งต่างๆนะครับส่วนใหญ่นี่ ฝรั่งหรือคนไทยสนใจในของที่ระลึกแบบนี้มากกว่ากันครับที่มาดูร้านเรา
ก็จะมี ก็จะมีฝรั่ง
ส่วนใหญ่เป็นฝรั่งเนาะ พูดถึงของอร่อยซึ่งก็ที่นี่ก็มีนอกจาก
ใช
เสื้อ่ผ้าหน้าผมก็ที่นี่ก็มีอาหารของฝากของที่ระลึกซึ่งเป็นของกินอย่างนี้เนี่ยเป็น
ใช่แล้วค่ะของกินแล้วอีกอย่างราคาไม่แพงเลยทุกอย่าง20
นี่
บาทเท่านั้นเอง
ใครว่าแพงใครว่าเข้ามาสถานที่ท่องเที่ยวแล้วจะแพงคิดผิด
ใช่
ต้องลองเข้ามาดูก่อนนะครับมีหลากหลายของกินเหมือนกันนี่ที่เราเห็นกัน
ใครที่คิดถึงสมัยเด็กๆที่อยากกินขนม
ของแห้ง
แนะนำที่นี่ได้เลย
ใช่เป็นขนมที่หน้าตาแบบว่าแปลก หากินยากอะไรเงี้ยครับ ก็มาดูที่นี่ได้มีของกินของแห้ง เก็บได้หลายวัน ไปซื้อไปฝากกัน โอ้แล้วนี่นะครับเป็น ร้านทุเรียนนะครับ มีทั้งแบบทุเรียนสดแบบนี้นะครับ ก็ผ่าให้พ่อค้าผ่ากินได้เลย แล้วก็มีแต่แบบว่าแปรรูปแล้วก็มีด้วยนะครับจากสิริสมบัติก็มาจากทั้งภาคตะวันออกแล้วนี่เองจากจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีนะครับ และตอนนี้ก็เราอยู่ในอีกร้านหนึ่งนะเป็นร้านของที่ระลึก
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า
สยามชวาค่ะ
สยามชวาทำไมถึงชื่อนี้แล้วของข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
สยามก็คือสยามก็คือประเทศของประเทศไทยนะคะเป็นสยามเมืองยิ้มสมัยก่อนนะคะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะคะแล้วก็ชวาก็คือจะหมายถึงผักตบชวาแล้วก็เพื่อกระจูดเพื่อที่ถักทอด้วยมืออะค่ะ
ครับของนี้ทำมาจากจังหวัดอะไรครับ
ของนี้นำเข้ามาจากรับมาจากเชียงใหม่ค่ะ
รับมาจากเชียงใหม่คือคนเชียงใหม่ทำเห็นว่าเป็น handmade ด้วยซึ่งทำมาจากมือเลยนะครับด้านซ้ายที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นของเป็นโคมไฟใช่ไหมครับที่ทำด้วยมือทำจากอะไรครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นโคมไฟ ใช่ ตัวนี้มันจะเป็นกระจกกับเซรามิกอะค่ะผสมกันค่ะแล้วก็มาแปะทีละชิ้นละชิ้นกว่าจะได้ออกมา
กระจกเซรามิก แล้วก็มีไฟข้างในก็คือทำเป็นโคมไฟ
ก็คือจะเป็นโคมไฟช้างค่ะ
แล้วอย่างด้านหลังก็ทำจากผักตบชวา
ใช่ค่ะทำจากผักตบชวาก็คือตัวนี้อย่างกระเป๋าใบเนี้ยก็คือจะทำมาจากกระจูด
นี่นะครับ
เนี่ยค่ะ เป็นกระจูด
กระจูด
ค่ะเป็นผักพืชผักของเมืองไทยค่ะทำมาจาก
ก็สามารถเอามาประยุกต์ตกแต่งเป็นทำกระเป๋าได้
ได้แล้วก็ติดหอยนิดหน่อยให้มันดูแบบว่าน่ารักน่ารักเวลาหิ้วเวลาถืออย่างเงี้ยก็ดูเก๋ขึ้นมาอีกนิดนึง
หลังจากที่เราชมพวกของที่ระลึกแล้วเนาะเราก็มาพักเบรกพักเหนื่อยกันที่นี่เราแอบเห็นมีอยู่ร้านหนึ่งเป็นมุมกาแฟ
หิวน้ำไหมคะ
เริ่มจะกระหายน้ำแล้ว
เราไป
แวะที่ร้านนี้เลยเป็นมุม coffee shop
ค่ะเข้าไปดูกันดีกว่า
ของ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกัน ท่านผู้ชมครับก็มีเจ้าของร้านคนสวยนะรอเราอยู่นะคุณไม้นี่สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากจะมีมุมของที่ระลึกมีส่วนต่างๆ แล้วที่นี่ยังมี coffee shop ของที่นี่อยู่ด้วยนะครับที่นี่บริการเครื่องดื่มอะไรบ้างครับคุณพี่
ค่ะ ก็มีกาแฟทุกชนิดนะคะกาแฟ ทุกอย่างกาแฟสดกาแฟเย็นคาปูชิโน่เอสเพรสโซ่แล้วก็มีเค้กมีเครื่องดื่มน้ำปั่นผลไม้มีครบทุกอย่างค่ะ
ว้าวครบทุกอย่างเรียกได้ว่าใครกระหาย
ค่ะ
หิวหรือมาที่นี่ได้เลยมีเครื่องดื่มบริการเนาะแล้วนอกจากเครื่องดื่มแล้วมีเค้กมีผลไม้มีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะมีเค้กมีผลไม้แล้วก็ วันหยุดหรือว่าบางวันเราก็มีเลี้ยงเล็กๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อสามารถมาเลี้ยงเล็กๆได้ที่นี่
เล็กๆได้ใช่ค่ะ
ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตอนนี้ก็เปิดประมาณ9 โมงครึ่งถึง10หรือ10 โมงเช้าค่ะแล้วก็ปิดประมาณ6 โมงเย็น
ก็สามารถใครที่มาเที่ยวชมในไทธานีเนาะคุณไม้เนาะก็สามารถจะมา ดื่มด่ำจิบกาแฟได้ที่ร้านชื่ออะไรครับ
ฟาจิโน่ค่ะ
ฟาติโน่
ค่ะเป็นภาษาอิตาลี
กาแฟมาจากอิตาลีด้วยป่ะครับเนี่ย
<laughs> กาแฟของไทยเราเองค่ะ
อ๋อกาแฟไทยแต่ชื่ออิตาลีนะจ๊ะเครื่องมาจาก
แต่เครื่อง มาจากนอกค่ะแต่ว่าก็ของไทย
มาจากนอก
ขั้นตอน
ขั้นตอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครก็ที่ชอบกาแฟคอกาแฟหรือกระหายหิวน้ำมาที่ร้านคุณพี่ได้เลยฟาติโน่
ค่ะ
คอฟฟี่ สมมติเรา ปั่นอยู่ในช่วงที่พ่อค้าเผลอไปขายอย่างอื่นปุ๊บแล้วก็เอี้ยวมาเลยเราต้องเขย่าเขย่าให้มันแข็ง
เขย่าครับให้มันแข็งตัว
แข็งตัว